เช็ค จุดเช็คกับจุดจ่ายเงินจะอยู่จุดเดียวกันนะครับโอเคไหมครับ สามครับ
นี่มุขนาค
จะจับ
นี่ของแท้แล้วนะ
จะจับชดเชยไหมคะ
ไม่ไม่กดจับชดเชยดิ ชดเชย เออ
เนี่ยครับรถของเราเลยครับ อ่ะมาแล้ว เขียนว่าห้าร้อยบาทข้างหลังก็เซ็นชื่อผู้จัดการ ตะโกอ้น คุณพิมพิมตะโกอ้น ยกมือหน่อยนะครับ คุณพิมพิมตะโกอ้นโรงเรียนวัดลาดกับเขา ยกมือครับยกมือครับอ่า ต่อตะโกจีนนะครับ คุณสุมาลี คุณสุมาลีลิมปิจักรโรงเรียนปทุมทองสุธาราม คุณสุมาลีลิมปิจักรโรงเรียนปทุมทองสุธารามครับ ถ้าจุดนู้นบอกว่าได้เงินบอกผมด้วยนะครับว่ามีเงินอยู่จริง คุณสุมาลีลิมปิจักร อันนี้ทดลองนะครับเดี๋ยวภาคเหนืออาจจะไม่ได้ยินนะครับ คุณสายสุนีใจยั่งยืน วัดกลางกำหยาบครับ อยู่ไหมครับถ้าอยู่ยกมือครับ คุณ
เห็น ไอ้คนนี้
เออได้รับหรือเปล่าแจ้งผมหน่อยนะครับผมนะครับ นางสาวชฎาพรภูพรหมประถมฐานีครับ ก็จะช้านิดนึงเพราะเราต้องจดชื่อไว้นะครับเดี๋ยวจะจับเงิน
คลึมคลึมไว้ ห้าร้อยเราไม่เอาคลึมคลึมไว้ อย่าหัวเราะหัวเราะเดี๋ยวจะได้ห้าร้อย นะคลึมคลึมไว้ อย่าหัวเราะหัวเราะเดี๋ยวจะได้แค่ห้าร้อยถ้าคลึมคลึมนะรางวัลที่หนึ่งนะห้าพันห้าพัน
ห้าร้อยไม่เอา
ห้าร้อยไม่เอานะคลึมคลึมไว้คลึมคลึมไว้นะถ้าหัวเราะได้แค่ห้าร้อยนะแล้วคลึมคลึมไว้เดี๋ยวได้ห้าพัน ถ้าคลึมคลึมไว้ คลึมคลึมอย่างพี่เนี่ยเดี๋ยวได้ห้าพัน นะห้าร้อยไม่สนใจ นะ
อะไรนี่รางวัล
นี่รางวัลเนี่ยเขาเขาแค่ห้าร้อย เราไม่เอาเราเฉยๆไว้
คน
ไม่ตอนเช้าใช่ไหม
เมื่อกี้นี่แหละบัตรเมื่อกี้นี่แหละที่เขียนไปนี่แค่ห้าร้อยอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเออนะเดี๋ยวรอห้าพันเดี๋ยวรอห้าพันคลึมๆไว้
ห้าพันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขานี่ห้าร้อยนี่ห้าร้อยห้าร้อย
ไม่ได้
เออน่าได้ได้ได้
อันนี้ห้าร้อย
นี่ห้าร้อย
เอาห้าพัน
นะคลึมคลึมไว้คลึมคลึมไว้ นะ เอา เอาคลึมคลึมไว้นะพี่พี่คลึมคลึมไว้เดี๋ยวจะได้ห้าพันตอนนี้แค่ห้าร้อยอย่าไปสนใจ
ก็ยังดี
เออ เมื่อเช้าพันห้าเรายังไม่อยากจะได้เลยแต่เขาบังคับให้เราเอา เออเห็นไหม
มาไหม
เดี๋ยวนั่งอย่างเงี้ยโอกาสได้ห้าพัน
เออ
เออ เออ
ตรงกลาง
เราเป็นนะไม่ใช่ลูกเทพนะพ่อเทพ เออ เออ
ตอนนี้ ทาง ยูนิเวอร์แซลติดต่อผู้อำนวยการนครปฐมไปแสดงภาพยนตร์ ฟาสอะไรนะ เร็ว สมเกียรติศรีธัญญา
จะเอา
คลึมไว้ คลึมไว้จะได้รางวัลที่หนึ่งห้าพันถ้ายิ้มเบิกบานได้แค่ห้าร้อย
เฮ้ย ไอ้ ไอ้ดม มันบอกกันนัดกันนายแล้ว
เออ
ว่าจะไปบ้านวิสัก
เออ
เมื่อไหร่อ่ะ
เออเมื่อไหร่ก็ได้
เออเมื่อไหร่
หนึ่งกับสองมันก็เคียงบ่าเคียงไหลกันไป ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
ก็เห็นมาที่ช่องกลาง
รู้ รู้แต่ว่านะเธอเตรียมไว้นะเดี๋ยวเขาจะประกาศ ห้าพันได้แก่ ทัศนี
คุณธงชาติอิ่มนุกูลกิจ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยา ธงชาติอิ่มนุกูลกิจ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาไปครับ เดี๋ยวพาไป เจ้าหน้าที่พาพี่ที่ไป
ไอ้ไอ้หนู
คุณประเทือง
ดูดูหน้าเพื่อนอีกที มัน ดูมัน
อรณีมโนพิรมกุลครับโรงเรียนไม่หัวครับ เชิญครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ และโอเคครับ ต่อไปนะครับนางสาวพัชรีครับตรีทิพากิจโรงเรียนเทศบาลวัดทุ่งครับเชิญครับอยู่ไหมครับ
เขาประกาศนะเพิ่งถึงบางอ้อเมื่อกี้เขายังจับห้าร้อยอยู่ไม่มีชื่อพวกเราหรอก พวกเราต้องเป็นพัน นะ ยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยนะเราเราวันที่หนึ่ง
ต่อไปนะครับนายกิ่ง ลิ้มประสาทโรงเรียนบ้านหนองกระโดนครับ อยู่ไหมครับ
มึงตั้งแบบเดิมสิ มึงอยู่แบบเดิมอีท่าเดิมนะท่ารางวัลที่หนึ่ง มึงขยับท่าเนี่ยห้าร้อยยังไม่ประกาศชื่อมึงเลย ไอ้ผมเพิ่งถึงบางอ้อมันห้าร้อยนี่แล้วมันถึงไม่มีชื่อพวกเรา พวกเรามันต้องหลักพัน
ใช่ใช่มันอยู่นาน
เข้าใจกอดอกไว้ เออกอดอกไว้ พวกเรามันต้องหลักพันห้าร้อยยังไม่มีชื่อพวกเรา
โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับพะเยา
ไปดูได้นะคลิปนี้น่าดู อ้าวเฮ้ย นี่เห็นไหม จะก็รู้กันเลย เนี่ยผมรู้ว่าจะได้รางวัลเนี่ยผมเลยมาหาเจอพอดีเลยไหม เฮ้ย กูรู้ว่าเขาจะได้รางวัล
นะครับ นายเจน เอี่ยมสุวรรณ
มันอยู่แถวนี้แล้ววะเดี๋ยวได้มีชื่อมึงมั้ง
อยู่ไหมครับ แสดงตัวแสดงตัวด้วยครับ โอเคครับ รางวัลที่หกสิบเอ็ดถึงสี่ครับถึงหกสิบครับ เชิญ ท่านผอเลยครับ
ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า ห้าร้อยแค่นั้นเองจะไม่มีชื่อพวกเรา พวกเรามันต้องหลักพันนะพวกเรามันต้องหลักพันนะใจเย็นๆที่เขาประกาศชื่อเนี่ยแค่ห้าร้อย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของพวกเรา ใช่ไหมเพื่อนพวกเรามันต้องหลักพัน
ฟังอยู่แต่อยากพักผ่อน
สวัสดีครับ ไอ้ที่เขาประกาศประกาศที่แค่ห้าร้อยพี่มันจะไม่มีพวกเราหรอก พวกเรามันต้องหลักพัน พวกเรามันต้องหลักพัน นั่งกันต่อร้อนหน่อยก็ทนเอาเถอะ ไอ้คนนี้ลาออกไปแล้ว
บ้านพร้อมที่ดิน
ลาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้
เสียงเนี่ย
ไอ้ที่รับปากกันไว้อย่าลืมนะ ไปเป็นนักร้องให้ผมนะเสียแล้วไม่ยอมไปเลยเนี่ย
ไม่พี่ตอนนี้ผมว่างนะพี่
ว่างอะไร เสียงดี ให้ไปบันทึกเสียงให้
ตอนนี้ว่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ บุญให้พ่อ
เมื่อไหร่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ จ๋า
ไปรับตังค์เลยครับ
รับที่ไหนเนี่ย
สบายดี
โรงเรียนวัดองค์ราชครับ ชื่อนางดาวเรือง เที่ยงมงคลไทยครับ ถูกไหมครับ
คณะ
ทีมถามหาธุรกิจ
ก็จะเป็นวาระ
นวล นั่งไหมเนี่ย
ประธานกรรมการเสร็จแล้วก็จะเป็นวาระ โรงเรียนวัดบางหลวงครับ
นั่นนั่น
สิบรางวัลครับ ชุดใหม่ชุดเก่านะครับบนเวทีเลยนะครับ เรียนเชิญท่านกังวานนักศึกษาครับว่าที่ประธานด้านบนนะครับกรรมการแต่ละท่านที่มาก็เชิญด้านบนนะครับ เดี๋ยวก็จะ เสนอชื่อและก็เลือกตั้งทั้งหมดทั้งประธานและกรรมการหลังจากนั้นก็จะให้กรรมการชุดนี้ฟอร์มทีมใครจะเป็นรองใครจะเป็นเลขานะครับฟอร์มทีมเสร็จก็จะประกาศให้ท่านทราบ หลังจากนั้นก็จะเป็นวาระอยู่ผมก็จะมอบให้เป็นหน้าที่ของ คณะกรรมการชุดใหม่นะครับที่จะรับฟัง คุณครูการพิชาชื่อการโรงเรียนอนุบาลนครปฐมครับ มาไหมครับ อาจารย์ไม่ต้องวิ่ง
นี่
นางกมลรัตน์
จะมีชื่อเธอแล้ว
อำเภอเมืองครับมาไหมครับยกมือนิดนึงนะครับ
นะ นะ ต่อไปนี้
นางกมลรัตน์วงพิจารณ์นะครับอำเภอเมืองนะครับ เขียนข้างหลังด้วยนะครับเขียนข้างหลังด้วยนะครับ
ตัวจริงทั้งนั้นเป็นพยานได้ ที่ผมนึกก็โชคดีนะครับ อดีตผู้อำนวยการ
อาจารย์รังสรรค์ครับ เชิญท่านผู้อำนวยการรังสรรค์กังวานนาคศรีสันประธานว่าที่ประธาน สิบรางวัล
มันตามคนหล่อนะ กล้องเนี่ย คนหล่อมันจะดึง ผมก็ตามมันมาเนี่ยบอกคนหล่ออยู่ตรงไหนถูกใจไปหน่อยนี่ ท่านผู้อำนวยการประจงนี่ นี่ กรรมการใหม่กรรมการใหม่ กล้องมันจะดึงนะ ความสวยของเธอเธอนี่แหละมันจะดึงกล้อง ตอนนี้รู้แล้ว ถ้าเห็นกล้องนี้แล้วเอ๊ะเลย อืม
คะแนนมันมันก็โอเคเขาก็โอเค
อาจารย์จำลอง
นะครับซึ่งเมื่อกี้นี้เราได้เลือกแล้วนะครับเป็นเอกฉันท์นะครับว่าคนที่จะมาทำงานบริการเพื่อบริการกับพวกเรา
ครับ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านขอเวลานิดเดียวครับผมเสนอสามข้อ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการทุกท่านที่เข้ามารับดำรงตำแหน่งนี้ผมฝากไว้ประเด็นที่หนึ่งก็คือกรรมการท่านที่แล้วก็ทำได้ดีมากนะครับก็ขอชื่นชมยินดีและก็หวังว่าท่านจะดำเนินกิจการนี้กับเราร่วมด้วยดีประเด็นที่ผมจะเสนอฝากเอาไว้ก็คือหนึ่งเบี้ยเลี้ยงภาระปีหน้าขอ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ครับ ต้องให้นะครับต้องให้ผมขอเลยท่าน นะ ข้อสอง ข้อสองครับปันผลเฉลี่ยคืนเรามีกำไรถึงสองร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาท ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นครับปีหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต้องให้นะครับไม่ให้ผมไม่ยอมครับผมผมจะทำไงรู้ไหมผมจะร้องไห้ครับ ครับครับประเด็นสุดท้ายครับอันนี้ต้องขอนิดหน่อยครับ ขอคืออยากให้คณะกรรมการทุกท่านประธานทุกท่านครับกรุณาหันกลับไปมองสมาชิกผู้อาวุโสครับหลังที่ปลดเกษียณแล้วหลังจากปีห้าเจ็ด ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นกรณีพิเศษเหมือนกับคณะกรรมการหกสิบปัจจุบันนี้ที่ทุกคนปลดเกษียณก็จะได้ครับสี่พันห้าพันตามอายุของปีฉะนั้นขอฝากทุกท่านให้นะผมขอความกรุณาเปิดคิดอย่างนี้นะครับฉะนั้น ผมก็มีข้อเสนอฝากไว้ให้แก่คณะกรรมการเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านพี่นะครับก็ ที่ให้ข้อเสนอแนะกับคณะกรรมการชุดใหม่ ครับก็เราก็จะนำข้อเสนอแนะจากพี่ชายคนนี้ก็ไปดำเนินการในคณะกรรมการนะครับพิจารณานะครับก็คิดว่าก็หวังว่าเป็นประโยชน์ของเรานะครับก็ถ้าดำเนินการได้เราก็จะทำ
เรื่องรางวัล นะครับเงินรางวัล ในนามของคณะสมาชิกทุกคนขอขอบคุณท่านสมชาย รัตนารีประธาน ที่ได้ จัดสรรเงินรางวัลให้กับพวกเราในวันนี้ แต่ นะครับเพื่อนๆได้บอกผมบอกว่าอ๋อช่วยไปพูดทีว่าเงินที่เราได้จากร้านค้าเนี่ยหกแสนบาทเนี่ย ไม่ต้องนำเข้ารายได้สหกรณ์ครับให้นำมาจัดรางวัลให้กับพวกเราในวันนี้ครับเพราะเราอยู่เยอะแยะมากมายครับ
ผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่แพ้การเลือกตั้ง ก็ขอบคุณผู้ที่ลงคะแนนให้นะครับขอบคุณทุกท่านสิ่งที่ผมจะ นำเสนอเพื่อให้คณะกรรมการชุดนี้ได้ไป ศึกษาและก็ดูแล ผมเองเป็นประธานกรรมการเงินกู้ มาในระยะสองปีนะครับติดตามหนี้ตั้งแต่เจ็ดสิบกว่าคนมาถึงปัจจุบันนี้ผมติดตามหนี้ ถ้าทางบัญชีก็ปรากฏว่าเป็นศูนย์ ไม่มีหนี้แล้วสหกรณ์นะครับ สิ่งที่ผมจะฝากก็คือบรรดาคณะกรรมการทั้งหลายขึ้นมาถือว่าเป็นผู้มีความสามารถลำดับต่อไปนี้ เงินของสหกรณ์ จะเหลือ